บ้านน้ำออกรู อย่าแพ้ภาพในหัวล่ะ น้องลีหู
ไม่ไหวแล้ว
ห้ามผวนคำว่ารีหูเด็ดขาด ห้ามผวนคำว่ารีหูเด็ดขาด ประเทศไทย กับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เอ๊ะ เจ็ดสิบหก จังหวัดกับสองเขตปกครองพิเศษ คือกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยา โดยกรุงเทพมหานครมีฐานะเทียบเท่ากับจังหวัดแต่ไม่ใช่จังหวัด และเขตปกครองพิเศษเมืองพัทยาก็มีฐานะเทียบเท่ากับเทศบาลนครแต่ไม่ใช่อำเภอ มันก็พิเศษตามชื่อ มีอำนาจและระบบบริหารเป็นของตน แยกจากกระทรวงมหาดไทยระดับจังหวัด มีกฎหมายเฉพาะของตน เช่นกรุงเทพก็มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมืองพัทยาก็มีพรบหรือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยังเมืองพัทยาก็มีศาลของตัวเอง มีศาลาว่าการเมืองพัทยาเป็นของตัวเอง มีสภาเป็นของตัวเอง นั่นจึงทำให้เมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครเป็นเขตปกครองแบบพิเศษ กลับเข้าเรื่องของเรากันต่อ วันนี้แอดจะพาทัวร์ในประเทศไทยกับชื่อสถานที่แปลกๆ ซึ่งชื่อเหล่านี้มันมีที่มาไม่ได้ตั้งเอามันอย่างเดียว งั้นเราไปเริ่มจากซับซ้อนกันเลย บ้านปี้ ไม่ใช่บ้านสำหรับปี้
ピカチュウ。
ไม่ไหวแล้ว
บ้านปี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ในฐานะแอดที่เคยไปอาศัยอยู่ที่เชียงรายอยู่ช่วงหนึ่ง เวลาขับรถผ่านช่วงแรกๆก็เอ๊ะ ทำไมชื่อมันล่อแหลมจังเลย แพ้เสียงในหัวบ่อยๆ แต่ที่จริงแล้วชื่อนี้มันคือสำเนียงภาษาเหนือ ปี้ที่แปลว่าพี่ ซึ่งก็ทำให้ผู้สัญจรนอกถิ่นอดอมยิ้มไม่ได้เมื่อมาเห็นป้ายนี้ บ้านโดนเอา ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ จริงๆแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่ายายอาวกับตาเข็มสองสามีภรรยาชาวเขมรได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานตามถ้ำจากนั้นตาเข็มและยายอาวก็ได้พาพวกของตนมาตั้งหมู่บ้านเรียกว่าบ้านโดนอาว โดนเป็นภาษาเขมรแปลว่าย่าหรือยาย ต่อมาก็เลยเพี้ยนมีวอแหวนกรันในปัจจุบัน ถ้าให้แอดลองเดาสาเหตุที่เพี้ยนอาจจะมาจากสำเนียงของพี่น้องชาวศรีสะเกษที่บางพื้นที่จะออกเสียงว่าโดนเอา พอถอดออกมาก็เลยมีวอแหวนการันหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าแอดสันนิษฐานถูกหรือเปล่า ใครที่เป็นคนพื้นที่ช่วยลงมาคอมเมนต์ด้วย ต่อมาทุกคนลองอ่านพร้อมกัน
ถนนเลียบน
ใช่แล้วแหละถนนนี้อ่านออกเสียงว่าเลียบนาที อย่าแพ้เสียงในหัวล่ะ เพราะสำหรับใครที่ไม่คุ้นหรือแพ้เสียงในหัวจะอ่านว่าเลียบน ไม่ใช่นะ เขาอ่านว่าเรียบนาที เป็นสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญของตลาดอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซอยแพร่พันธุ์ ซอยนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน ซึ่งชื่อมันไปพ้องเสียงกับคำว่าพันทอทงสระอุ เวลาอ่านผ่านๆอาจจะนึกถึงโรคระบาดหรืออะไรบางอย่าง ซึ่งซอยนี้ก็น่าจะมาจากนามสกุลแพร่พันธุ์ของเจ้าของบ้านตระกูลผู้มีบ้านตากอากาศอยู่บริเวณนี้ในสมัยก่อน ไม่ได้เกี่ยวกับแพร่พันธุ์แพร่เชื้อแต่อย่างใด บ้านน้ำออกรู อย่าแพ้ภาพในหัวล่ะ บ้านน้ำออกรูได้ชื่อตามแหล่งธรรมชาติชนิดน้ำผุดน้ำไหลออกจากโพรงหิน ที่คนท้องถิ่นจะเรียกว่าน้ำออกรู ตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก บริเวณต้นน้ำเหมย ซึ่งน้ำก็ไหลแรงตลอดปี เมื่อมีน้ำออกรูแล้วก็ต้องมีหมู่บ้าน หนองลีหู
ไม่ไหวแล้ว
ห้ามผวนคำว่ารีหูเด็ดขาด ห้ามผวนคำว่ารีหูเด็ดขาด น่าจะไม่ทัน ผวนแล้วก็เก็บไว้ในใจ อย่าพูดออกมาล่ะอายังชายเมียง คำผวนคือ
เชียงใหม่
ชายเรียง คำผวนคือ
เชียงราย
ลีหู ไม่ต้องพูด บ้านหนองลีหูตั้งอยู่ที่ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยเขาน่าจะมาจากการเพี้ยน หนองลี่หู หนองแปลว่าสระน้ำหรือบึงเล็กตามธรรมชาติ รีคือเครื่องดักปลาของอีสาน ส่วนหูหมายถึงหูหนองหรือหูนา หนองลี่หูก็เลยหมายถึงหนองน้ำที่มีลี่หรือกับดักปลาตั้งอยู่ตรงหูของหนอง ต่อมาคือ ดงบัง
ชินกิ
ใครตอบว่าชินกิคือแก่มากๆ ซึ่งดงบังไม่ใช่ชื่อภาษาเกาหลีแต่อย่างใด เป็นภาษาอีสาน ดงแปลว่าป่า บังหมายถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีเงาไม้ สิ่งที่บังแดด ดังนั้นดงบังในที่นี้หมายถึงป่าไม้ใหญ่ที่บังแดด หรือป่าร่มรื่น ซึ่งชื่อหมู่บ้านนี้ก็ตั้งอยู่ทั่วในภาคอีสาน บ้านท่าเสียว จังหวัดอุดรธานี มาจากชื่อท่าแม่น้ำ คือที่ลำน้ำเสียว อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี บ้านถอแท้ อำเภอถอแท้ จังหวัดพิษณุโลก อะไรมันจะรันทดได้ขนาดนั้น ซึ่งคนที่ตั้งชื่อก็คงน่าจะลำบากจริงๆ และที่มาของชื่อท้อแท้ก็มาจากเรื่องเล่าท้องถิ่น ที่ว่ากันว่าในสมัยก่อนการเดินทางเข้าตัวเมืองนั้น มันลำบากมากๆ ต้องพายเรือตาม ทวนน้ำ หรือเดินเท้า นั่งเกวียน ใช้เวลานาน จนใครไปใครมาก็รู้สึกว่ามันท้อแท้เหลือเกิน ก็เลยมีการใช้ชื่อนี้ แต่ปัจจุบันนั้นอบต.ท้อแท้ หมู่บ้านท้อแท้ วัดท้อแท้ โรงเรียนท้อแท้ ได้เปลี่ยนชื่อ จากท้อแท้ สู่ทองแท้ ต่อมาเรามาลงใต้กันบ้าง วัดจะทิ้งพระ วัดจะทิ้งพระ ชื่อเดิมคือวัดสถิงพระ จังหวัดสงขลา โดยชื่อจะทิ้งพระเกิดจากการเพี้ยนเสียง สถิงพระ ไม่ได้มีความหมายว่าจะโยนพระทิ้งแต่อย่างใด ซึ่งชื่อสถิงพระก็เป็นชื่อเมืองเก่าแก่เมืองโบราณตั้งแต่ในสมัยศรีวิชัย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ของสงขลาเลยก็ว่าได้ แหม่เห็นไหมล่ะว่าชื่อสถานที่มันมีที่มาที่ไป ไม่ได้ตั้งเอามันอย่างเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะมีที่ไหนแปลกๆหรือใครที่อาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีชื่อแปลกๆลองมาแชร์กันได้ที่ใต้ล่างความคิดเห็นนี้ได้เลย หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระความรู้และความสนุกกับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks ให้กับช่องนี้มาโดยตลอด งั้นเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ